เป็นเส้นเล็กจ้ะ เส้นเล็กเนาะ จ้า
อืม เส้นโคตรนิ่ม
ใช่เส้นนิ่มมากเส้นเล็ก
สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับกับรายการชิมไปบ่นพึมพำนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดนี้มีอาหารหลากหลายนะครับแล้วก็ มีทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวไทย ภาคตะวันออกอยู่กันเยอะนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาไปทานร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในตำนานนะครับก็คือเอ่อถ้าใครรู้จัก อำเภอบ้านบึงเนี่ยต้องนึกถึงสิ่งนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยว บ้านบึงนะครับหรือก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าไอ้ร้านที่เป็นร้านเอ่อร้านแรกหรือร้านดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นร้านอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็มีโอกาสได้พาไปกินหนึ่งในร้านดั้งเดิมนะหนึ่งในร้านนะผมใช้คำว่าหนึ่งในร้านหนึ่งในร้านดั้งเดิมของ เอ่อก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงหรือก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงเนี่ยก็คือหนึ่งในร้านนั้นนะครับ เห็นเขาแจ้งผม ผมเคยเข้าไปอ่านรีวิวนะเขาบอกว่ามี สี่ร้าน ที่เป็นร้านดั้งเดิมแต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่มีรสชาติอร่อยนะครับรสชาติอร่อยกว่าร้านอื่นๆ นะครับก็ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงออยู่ข้างธนาคารกรุงไทย นะครับอยู่ข้างธนาคารตรงข้ามกับน่าจะเป็นสถานีตำรวจหรืออะไรอย่างนะผมไม่แน่ใจอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงกันครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงหรือก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงร้านนี้คือหนึ่งในร้านต้นตำรับ ตั้งอยู่ที่ซอยชลบุรีบ้านบึง ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นซอยเล็กๆติดกับธนาคารกรุงไทย ร้านเปิด แปดโมงเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้วครับ ราคาก๋วยเตี๋ยวราคาทั่วไป ขายหลายเส้น นุ่มละลายทุกเส้น น้ำซุปใส่กุ้งแห้งกับปลาหมึก หวานสุดๆครับ หมูแผ่นอร่อยอย่าบอกใคร ทีเด็ดของร้านนี้สำหรับผมคือเส้นจริงๆครับ อันนี้คือ เส้นเล็กน้ำนะเส้นเล็กน้ำนะ อันของคุณใช่ไหม
อืม
โอเคกินเลยครับ อันนี้เส้นหมี่แห้งเส้นหมี่แห้ง
น้ำหวานดี
อย่างนี้ เส้นหมี่แห้ง
น้ำหวาน
ก็ จริงก็ไม่แห้งนะคลุกคลิกเลย
น้ำหวาน
คลุกคลิกคลุกคลิก ที่นี่เขามีเอ่อหมู
หมูเส้นนิ่มดี ขอบคุณค่ะ
คมครับ อันนี้เส้นเล็ก
นะ
นี่เขามีช้อน ก็มีหมูหมูบะช่อเป็นชิ้นๆเนี่ย หมูบะช่อเป็นชิ้นๆแล้วก็มีอืออือกล้วยเขาเรียกอือกล้วยปะ อือกล้วยหั่นแต่ว่าอือกล้วยเขาเขาทำเป็นแบบ อย่างเงี้ย ชิ้นเล็กๆบาง
อืม
ๆแล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นอย่างนี้ อืม อ่ะเดี๋ยวลองกินให้หน่อย
อืม
อร่อยปะ อร่อยเหรอ
เส้นเล็กนิ่มมาก
ต้องปรุงไหม
อันเนี้ยต้องปรุง
เหรอ
ถ้าเป็นน้ำซุปอะน้ำซุปจะออกหวานๆแบบ
เอาขอปรุงหน่อยนะ
อร่อยอร่อย
ปรุงนิดๆแล้วกัน นิดๆให้ให้พอมีรสนิดหน่อย
รสชาติ
โอเค น้ำขลุกขลิก
น้ำซุปอร่อยอยู่
โอเคน้ำขลุกขลิกน้ำขลุกขลิก
คุณลองซดน้ำซุปดู
ขลุกขลิก อืม เส้นโคตรนิ่ม
ใช่เส้นนิ่มมากเส้นเล็กแบบนิ่มมาก
เส้นโคตรนิ่มเลย อือหือ เส้นนิ่มมาก เส้นนิ่มมาก เส้นอร่อยมาก
อืม
อันนี้เส้นเส้นหมี่นะ
เส้นเล็กก็นิ่มเส้นเล็กก็นิ่มนิ่ม
เส้นหมี่ขาว วันนี้มาไม่ทัน บะหมี่
ใช่มาไม่ทันบะหมี่กับเส้นปลา
อืม
จะบอกว่าเส้นเล็กนิ่มมากไม่เคยไม่ไม่เคยกินแล้วแบบนิ่มอย่างเงี้ย
อืม เหรอ
อืม
หมูสับโคตรอร่อยเลย หมูปลาช่อเขาอร่อยมากเลย โอ้หมูปลาช่อเขาดีมาก อืม
อร่อยอร่อย
แต่รสชาติเขาจะออกหวานหวานนะ
อืม น้ำซุปอะจะออกหวานหวาน
อือ อือกล้วยก็อร่อย
อือหือ
ถั่วก็อร่อย
ใช่
อืม แต่รสชาติก๋วยเตี๋ยวเขาจะออกหวาน
มันมันไม่ได้หวานน้ำตาลนะแบบมันหวานเหมือนน้ำซุปที่เขาเทลงมา น้ำเขาเคี่ยวน้ำซุปอะ
เหรอ
อืมคุณลองชิมน้ำดูสิ
หมูเขาหวาน หมูอือกล้วยเขาหวานเลย เอาชามมา สั่งเพิ่ม อืม อร่อยอร่อย อร่อยมากที่นี่ ใช้ได้เลย
อืม เส้นนุ่มมากอะคือนุ่มไม่ไม่ไม่ได้แบบเละนะนุ่ม
อืม เออกล้วยเขาอร่อย
อร่อย
ใช่น้ำซุปเขาหวาน ถั่วก็อร่อย
อร่อยทั้งหมดเลย
อืม หมดแล้ว
คุณลองซดน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเติม
ว่า น้ำเนี่ย อืม เขามีนี่ด้วย ปลาหมึกแห้ง ถ้าเป็นน้ำมีปลาหมึกแห้ง เขาเรียกปลาหมึกอะไรปลาหมึกตากแห้ง อันนี้คืออะไร กุ้งกุ้งแห้ง มีกุ้งแห้งปลาหมึกตากแห้งเพิ่ม โอ้มันถึงหวาน
อืม
แต่เขาว่าแกใส่น้ำน้ำตาลน้ำตาลนะ กินเยอะๆมันจะเลี่ยนๆนิดนึง
อืมหมดแล้ว
อืม เอาอีกไปสั่งไหม สั่ง
เส้นหมี่หมดแล้ว
สั่งเพิ่มนะแห้งก็ได้กินแห้ง จะได้อิ่ม เออกล้วยอร่อย
เส้นเล็กเส้นใหญ่เหรออืมกินเป็นเส้นใหญ่น้ำแล้วกันลองเส้นใหญ่บ้าง เดี๋ยวมาดูเส้นใหญ่กันว่าเป็นยังไง
อืม ใส่กากหมูด้วยนะ
อืมกากหมูเขาอร่อยอยู่
กากหมูมันแคบหมูอะ อืม เส้นเขานุ่มอ่ะ
เส้นนุ่มไหมเส้นแบบเส้นเล็กแบบนุ่มมาก
ก็นุ่มอ่ะ
แต่ใจเส้นเล็กเนี่ย
อะไรวะเนี่ย หมูบาช่อเขาอร่อย อืม
อร่อย
หมูบาช่อเขาทีเด็ดว่ะ อืมอร่อย
ขอบคุณค่ะ นี่เส้นใหญ่
อืม
นี่เส้นใหญ่ที่นี่เป็นเส้นใหญ่อย่างเงี้ย
เส้นกลาง
เออเป็นเส้นอย่างเงี้ย
นะให้เขาดู
เนี่ยเส้นเส้นใหญ่ที่เนี่ย
เส้นกลาง ก็คือเป็นเส้นกลาง
เออเป็นเส้นกลาง
อืม
นุ่มนุ่มไหม
เขาไม่ใช่เส้นใหญ่
ใช่
ลอง
อืม
นุ่มไหม เขาลอง
อืมคุณโคตรนุ่มเลย
เส้นกลาง
อืม
นี่
นุ่มเหมือนเส้นเล็กเมื่อกี้แหละ
นี่ทำเส้นนุ่ม
นุ่มป่ะคุณ
อืม
อือหือ
อันนี้เส้นใหญ่ เส้นเหมือนเส้น
เส้นกลาง
เส้นกลางเป็นไงอ่ะเขาไม่เคยกินเส้นกลางไง ก็คือเส้นใหญ่ที่เล็กลงฮะเส้นกลาง
เออ
อืม
ใหญ่ใหญ่กว่าเส้นเล็กเล็กกว่าเส้นใหญ่
อืม
โอ้ my god อ้าย รสชาติมา
เขามีหมูชิ้นด้วยนะ กล้วยเขาอร่อย
กล้วยเหรอ
กล้วยอร่อย
เฮ้ยปลาหมึกเป็นตัวเลยเป็นหนวด โอ้ my god อืมเส้นนิ่มมากเขาบอก
อืมอร่อย
อืม เส้นนิ่มมาก
ได้ปะ
อ่ะ
โอเคนะ
โอเค อือหือ
เมื่อกี้หนังหมูที่คุณให้เขามา
เออ
โคตรนิ่มเลย
อ่ะจริงเหรอ <laughs> เขากลัวมันแข็ง
หนังนิ่มละลายเลย
เขากลัวมันเหนียว
ละลายในปากเลย
อืมดูหมูอ่ะ อืม
เขาบอกเลย
เสียดายไม่ได้กินเส้นปลา
แม่ชอบแน่นอนเจ้าเนี้ย
แม่ไม่ต้องปรุงเลย
เออ เขาว่าก๋วยเตี๋ยวสไตล์แม่เลย
อืมเส้นใหญ่ก็หมดแล้ว หมดเร็วมากอ่ะ
อืมกรอบ ได้ครับอร่อย
อืม ช่วยกินเส้นหน่อยเนี่ย
ทีเด็ด ทำไม อิ่มเหรอ
มันใหญ่มันเยอะเกินไป จานนี้เขาให้เยอะมาก
<laughs> ร้านนี้อร่อย The best The best แต่เขาไม่มีต้มยำฮะ
หมด
เหรอ
ก็เห็นโต๊ะอื่นสั่งต้มยำเขาก็เลยสั่งบ้าง
แต่เขาไม่มี
ถ้าเป็นปกติ
เขาบอกไม่มี
อืม
บอกหมดแล้วครับ
อืมหมดแล้วเหรอกี่โมงแล้วคุณ คุณอยู่ได้กี่โมง
ตอนนี้ สิบ เที่ยงห้าสิบ หมดแล้วนะครับ
ดีนะเราไม่ไปเซเว่น
หมดทุกอย่าง อ่ะครับก็เมื่อกี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมู บ้านบึงนะเจ้าเก่า original <laughs> จริงๆเขาบอกว่า จริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะแต่ว่าเขาบอกว่า เออ มันตกทอดมาเนี่ยคือมันมีหลายร้านนะหมายถึงว่ารุ่นลูกรุ่นลูกหรือรุ่นหลานเนี่ยมีหลายร้านอยู่ ก็แต่ว่าร้านเนี่ยเขาเขาแนะนำว่าเป็นเป็นร้านที่แบบว่า คงรสชาติความเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงที่สุดแล้ว ในบรรดาร้านร้านรุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะอ่ามันก็จะอยู่ตรง เอ่ออำเภอ อำเภอบ้านบึงนะครับอยู่ตรงอำเภอบ้านบึงอยู่ อยู่เอ่ออยู่ข้างธนาคารกรุงไทยนะใช่ปะกรุงไทย
ใช่ใช่
ร้านนี้อยู่ข้างกรุงไทยอยู่ตอกแคบๆซอยเล็กๆคือเข้ามาเนี่ยคือเจอเจอคนเข้ามากินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ มีคนเข้ามาที่ร้านเนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็หมดเร็วขายหมดเร็วเมื่อกี้ประมาณบ่ายโมง
ยัง
เศษๆเอ้ยเกือบเกือบบ่ายโมงเนี่ยหมดแล้ว
เกือบบ่ายโมงเกือบบ่าย
เกือบเกือบบ่ายโมงหมดแล้วแล้วก็ อะไรของมึง แล้วก็ เอ่อ ที่เนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะจะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส นะครับคุณสั่งต้มยำก็จะได้น้ำใสคุณจะสั่ง เอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยก็จะได้น้ำใส คือที่นี่เขาทำน้ำใสนะผมแนะนำว่าใครไม่ชอบกินน้ำใสก็อย่าไม่ต้องมานะครับแต่ถ้าใครชอบกินน้ำใสเนี่ย ก็ที่นี่คือที่สุดเลยที่หนึ่งเลยที่ผมจะบอก นะครับ เอ่อ ที่เนี่ยเด่นเลยคือการทำวัตถุดิบ ธรรมดาเนี่ยให้อร่อย การทำวัตถุดิบธรรมดาให้มันดี คือเส้น เส้นธรรมดาเลยเส้นเส้นหมี่ธรรมดานะเขาทำให้มันนิ่มแบบ นิ่มจนอร่อยอ่ะ เส้นอ่ะเส้นหมี่เส้น
เส้นเล็ก
เส้นใหญ่ เส้นเล็ก นิ่มจนแบบโอ้โหมัน มันนิ่มไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เรากินเนี่ยมันนิ่มมากนะครับ เส้นนิ่มมากนะแล้วก็ เอ่อคือกล้วย หมูบะช่อ เอ่อ อะไรอ่ะกากหมู
หนัง
หนังหมู ปลาหมึก
เป็นบะหมี่แห้ง
แห้งปลาหมึก เอ่อกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
ทุกอย่างนิ่มหมด นะครับที่นี่เขา ทำวัตถุดิบได้ อร่อยทำทำดีอ่ะทำวัตถุดิบได้ไว้ดีมาก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ คุณสั่งแห้งได้คุณสั่งแห้งได้แล้วก็รสชาติโอเคมากนะผมว่ารสชาติคือ รสชาติจะออกหวานๆนิดนึงอ่ะเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นเอ่อเป็นรสชาติของคนชลบุรีเขานะ ก็จะออกติดหวานหวานนิดๆนะติดหวานหวานนิดๆแต่โดยรวมแล้วอร่อยโดยรวมแล้วอร่อยกลมกล่อมเป็นก๋วยเตี๋ยว ที่ควรจะต้องมากินนะถ้ามาชลบุรีอ่ะผมแนะนำว่าต้องมากินก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึง นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึง
ที่นี่เขามีเส้นเส้นบะหมี่กับเส้นปลาด้วยนะ
เอา เอาตรง มันคือ original ที่ที่ควรจะต้องมามันมันเป็นร้านเก่าแก่โบราณนะ อร่อยสไตล์คนจีนเก่าแก่ผมแนะนำว่าต้องต้องมากิน นะ ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงนะอ่ามีมีแนะนำไหม
เราไม่ได้ลองบะหมี่กับเส้นปลาเพราะว่ามันหมดก่อน
มันหมดก่อน
เรากินแค่เส้นหมี่
คือผมมาตอน
เส้นเล็กเส้นใหญ่
มาตอนสิบเอ็ดโมงกว่าๆต้องรอต้องรอที่นั่งนะแล้วก็
หมด เราที่นั่งเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเขาเปิดแค่ไม่กี่โต๊ะ
อ่า แล้วก็ เอ่อ ไม่มีเส้นกลางไม่ไม่มีเส้นปลากับเส้น
บะหมี่
บะหมี่แล้วนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะมากินบะหมี่
อืม
อ่า
ส่วนใหญ่เขากินบะหมี่แห้งอะค่ะ ก็เลยไม่รู้เลยว่าไอตัวบะหมี่เขาว่าอร่อย หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืมถ้าถ้าใครมาก็แนะนำให้มาเร็วๆอ่ะอืม ร้านมันปิดบ่ายสองจริงแต่ว่าถ้าขายหมดก่อนเขาก็ปิดอ่ะ แนะนำให้มาแบบสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครมาแถวนี้ก็ลองแวะมาเนาะ
มาแต่เช้าแหละ
<laughs>
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเรื่องนี้
โอเค
recommend เดี๋ยวอันนี้ไปทำเป็น ชิมไปบ่นพึมพำด้วย
<laughs>
<laughs> โอเคครับ เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ